ขณะนี้นะครับได้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนขบวนที่แปดสิบหกนะครับ จากนครไปกรุงเทพนะครับนครศรีธรรมราชไปกรุงเทพ ได้เวลาปล่อยแล้วครับ
ได้ยินเสียงกระดิ่งมาอย่างไกลๆจนสถานีเลยนะ
เหมือนเขาก็จะเริ่มออกตัวแล้วมั้งหรือเปล่า ตอนนี้เสาสัญญาณเปิดขึ้น
ใช่แล้ว ฮิดาชิ
อิตาชิครับ อืม
ดูถูก ผมบอกแล้วผมไม่แน่ใจ
ออกตัวมาแล้วครับ
ไม่ใช่จะเป็น จี เค นะ
เสาสัญญาณเปิด ควันขาวๆกับเสียงลั่นๆนะครับ ไฟสว่างมากเลยนะวันนี้
แล้ว
ถึงทางแยกแล้วครับ ควันขาวๆขึ้นเต็มเลยนะควันขาว มาแล้วนะครับ ถึงทางโค้งแล้วครับอือหือ
โอ้ย
สว่างมากครับสว่างมาก
ฮิดาชิ สี่ห้า
สี่ห้าศูนย์สี่ครับ ควันดำกันเลยทีเดียว สี่ห้าศูนย์สี่ครับ พ่นควันดำออกจากนาสารนะครับไปแล้วครับ
เออพี่เดียวทำไมส่วนใหญ่เป็นฮิตาชิแล้วเดี๋ยวนี้ฮิตาชิเริ่มอาละวาด
สวยงามครับ
ไปดูพี่อาปัง